ลำดับที่ 9 คู่ที่ 20 รุ่นมินิเวทชายน้ำหนัก ไม่เกิน 75 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ
ผู้ชี้ขาดเจษฎาพงษ์เชิงชุมพิทักษ์ ผู้ตัดสินที่1กิตติการดำผู้ตัดสินที่2มีทีเรืองเพ็งผู้ตัดสินที่3ณรงค์ศักดิ์ทองศรีสุขผู้ตัดสินที่4ชาตรีสุทธสิงห์และผู้ตัดสินที่5ยอดพยัคฆ์คณาวินอาสนาทิพย์
เป็นการแข่งขันกีฬามวยสากลสมัครเล่น กีฬานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 45 สีสวาดเกม ลำดับที่ 9 คู่ที่ 20 รุ่นมินิเวทชายรอบชิงชนะเลิศน้ำหนักไม่เกิน 75 กิโลกรัม นะครับ มุมแดง นพธร โออุ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี มุมน้ำเงินมงคลต่อมตะโก้มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ในวันที่ 22 นะครับ พร้อมกันหมดเลยครับ ยกที่ 1
ผลการแข่งขัน ผู้ชนะ น้ำเงิน นายมงคลตอบกระโทกจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
ครับแต่งตัวรับเหรียญในวันที่ 22 นะครับ